คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าชีวิตเดินทางมาถึงทางตัน หันไปทางซ้ายก็เจ้าหนี้ หันไปทางขวาก็ภาระค่าใช้จ่าย สิ้นเดือนที่ไรเหมือนจะขาดใจตายทุกที เรื่องราวของผมเริ่มต้นในวันที่ฝนตกหนักที่สุดวันหนึ่ง ทั้งในใจและนอกหน้าต่าง ผมเป็นแค่พนักงานกินเงินเดือนธรรมดา ที่มีหนี้สินท่วมหัวจากความผิดพลาดในการทำธุรกิจ ใบแจ้งหนี้วางกองพะเนินอยู่บนโต๊ะกินข้าว วินาทีนั้นผมคิดไม่ออกเลย ว่าจะหาเงินจากไหนมาหมุนให้ทันวันพรุ่งนี้ ความหวังมันริบหรี่จนแทบจะมอดดับลง แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตผมกำลังรออยู่ที่สถานที่ที่เรามักจะนึกถึงเป็นที่พึ่งสุดท้าย นั่นคือวัด เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนหน้าครับ จากความเครียดที่เล่าไปในตอนที่แล้ว วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหยุด ผมตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆออกจากบ้าน ไม่รู้จะไปไหน รู้แค่ว่าอยากหาที่เงียบๆให้ใจมันสงบ สุดท้ายรถก็พาผมมาจอดที่วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศในวัดเงียบสงบ ผมเดินเข้าไปกราบพระประธาน ขอพรเพียงแค่ขอให้มีสติปัญญาแก้ปัญหา ไม่ได้กล้าขอให้รวยล้นฟ้าอะไรเลยครับ หลังจากกราบพระเสร็จ ผมก็เดินทอดน่องไปนั่งพักที่ศาลาริมน้ำ มองดูแม่น้ำไหลเอื่อยๆ ปล่อยอารมณ์ให้ลอยไป แต่จู่ๆก็มีสัมผัสอุ่นๆ นุ่มๆ มาถูที่ขาของผม ผมก้มลงมอง แล้วนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพบกันครั้งแรก ระหว่างคนสิ้นหวังกับแมวสิ้นไร้ สิ่งมีชีวิตที่มาคลอเคลียขาผม ไม่ใช่แมวพันธุ์ดีขนฟูฟ่องนะครับ แต่มันคือแมวไทยลายสามสี ตัวผอมโซจนเห็นซี่โครง ขนร่วงเป็นหย่อมๆ แถมยังมีขี้ตาเกลอะกรัง ดูสภาพแล้วน่าจะเป็นแมวที่ถูกคนเอามาทิ้ง หรือไม่ก็เป็นแมวเจ้าถิ่นที่โดนตัวอื่นรังแก มันร้องเสียงแหบๆ แล้วเงยหน้ามองผมด้วยดวงตาสีเหลืองอำพันคู่นั้น สายตาของมันไม่ได้ดูน่าสงสารแบบขออาหาร แต่มันดูมุ่งมั่นแปลกๆ เหมือนมันกำลังเลือกผม หลวงตาที่เดินกวาดลานวัดอยู่แถวนั้นบอกว่า ไอ้นี่มันดื้อ ใครจะจับมันก็ขู่ แต่ทำไมกับโยมมันถึงยอมให้อุ้มล่ะ นั่นสิครับ ทำไมต้องเป็นผม ผมอุ้มมันขึ้นมา ตัวมันเบาหวิวเหมือนนุ่น ความคิดในหัวตีกันวุ่นวาย ตัวเองยังจะเอาไม่รอด จะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงแมว เงินจะซื้อข้าวกินเองยังต้องคิดหน้าคิดหลัง แล้วนี่ต้องมาซื้ออาหารแมว พาไปหาหมออีกหรือ แต่พอมองลึกเข้าไปในตาของมัน ผมกลับรู้สึกถึงความผูกพันประหลาด เหมือนเสียงในใจบอกว่า พามันกลับไปเถอะ แล้วทุกอย่างจะดีเอง ผมนั่งชั่งใจอยู่นานครับ มองดูเงินในกระเป๋าที่มีอยู่น้อยนิด สลับกับเจ้าสามสีที่นอนนิ่งบนตัก สุดท้าย ความสงสารก็ชนะเหตุผล ผมตัดสินใจบอกหลวงตาว่า ผมขอมันไปเลี้ยงนะครับ โดยไม่รู้เลยว่า ผมกำลังอุ้มโชคลาภก้อนใหญ่กลับบ้าน
การพาแมวสภาพมอมแมมเข้าบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ทันทีที่เปิดประตู แฟนผมก็ร้องเสียงหลง ไปเก็บมาทำไม ภาระชัดๆ ตัวเองยังจะไม่มีกินอยู่แล้ว บรรยากาศในบ้านตึงเครียดขึ้นทันที เจ้าสามสีเหมือนจะรู้ว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันมุดเข้าไปหลบใต้โซฟาทันที ผมต้องพยายามอธิบายกับแฟนว่า ถือว่าทำบุญเถอะ มันไม่มีที่ไปจริงๆ เดี๋ยวเราแบ่งข้าวเราให้มันกินก็ได้ คืนแรกผ่านไปอย่างยากลำบาก ผมตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าบุญรอด หวังว่ามันจะรอดและเราก็จะรอดจากวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แต่ใครจะคิดครับว่า หลังจากคืนนั้น บรรยากาศในบ้านจะเริ่มเปลี่ยนไป หลังจากรับเจ้าบุญรอดมาเลี้ยง ผมแบ่งเงินส่วนน้อยนิดพาไปหาหมอรักษาโรคผิวหนัง และซื้ออาหารเม็ดเล็กๆให้ เชื่อไหมครับว่า พอเราเริ่มเป็นผู้ให้ แม้ในวันที่เราขาดแคลน จิตใจมันกลับเบาสบายขึ้น เจ้าบุญรอดเริ่มฟื้นตัว ขนเริ่มขึ้นเต็ม ตัวเริ่มแน่นขึ้น จากแมวขี้เหร่กลายเป็นแมวสามสีที่สวยสง่า และที่แปลกคือ แฟนผมที่เคยบ่นกลับกลายเป็นคนที่คอยเรียกหามันทุกเย็น บุญรอดกินข้าวยังลูก เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาในบ้าน ความเครียดเรื่องหนี้สินยังอยู่ แต่เราเริ่มมีกำลังใจสู้มากขึ้น เหมือนพลังงานลบในบ้านถูกเจ้าเหมียวตัวนี้ปัดเป่าออกไป เลี้ยงมาได้สักพัก ผมเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของบุญรอด ปกติแมวจะชอบนอนที่สูงๆหรือที่นุ่มๆ แต่เจ้าบุญรอดชอบไปนอนทับแผงลอตเตอรี่เก่า ที่ผมเคยซื้อแล้วไม่ถูกรางวัล ตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่ถูก วางกองไว้บนโต๊ะวันนั้น ผมกำลังจะกวาดทิ้ง แต่มันกลับกระโดดขึ้นไปนอนขวาง แล้วใช้เท้าหน้าตะปบใบหนึ่งออกมา เขี่ยๆแล้วมองหน้าผม ผมหยิบขึ้นมาดู มันเป็นงวดเก่าที่ผ่านมาแล้ว เลขท้ายสองตัวคือ 85 ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่ามันคงแค่อยากเล่น แต่หารู้ไม่ว่า นั่นคือคำใบ้แรกที่เทวดาส่งมาผ่านร่างแมว หลังจากเหตุการณ์ไม่กี่วัน คืนหนึ่ง ผมฝันเห็นเจ้าบุญรอดตัวใหญ่เท่าเสือ เดินเข้ามาหาผม แต่ปากคาบก้อนทองคำสุกปลั่งมาวางไว้ให้ที่ตัก แล้วมันก็พูดเป็นภาษาคนว่า พ่อจ๋า รับไว้สิ ผมสะดุ้งตื่นตอนเช้ามืด เหงื่อท่วมตัว รีบหันไปดูเจ้าบุญรอด มันก็นอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆขา แต่งวดนี้ใกล้วันหวยออกแล้ว ความฝันนี้มันชัดเจนมากจนผมขนลุก ผมเริ่มมานั่งทบทวนดู หรือว่าเจ้าบุญรอดจะมาให้โชคจริงๆ แล้วเลขล่ะ มันไม่ได้บอกเลขตรงๆนี่นา แล้วผมจะไปซื้อเลขอะไร ด้วยความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ผมลองเสี่ยงดวงดู ผมเอาแป้งฝุ่นมาโรยบางๆบนกระดาษ แล้วลองจับเท้าเจ้าบุญรอดมาแปะดูเล่นๆ บ้าบอใช่ไหมครับ คนจนตรอกทำได้ทุกอย่างเลยครับ ปรากฏว่ารอยเท้าที่ออกมา มันดูเลอะเทอะไปหมด ดูไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร ผมถอดใจกำลังจะขยำกระดาษทิ้ง แต่จังหวะนั้น บุญรอดเดินไปที่ปฏิทินแขวนผนัง แล้วกระโดดตะปบปฏิทินจนร่วงลงมา ปฏิทินเล่มนั้นเปิดค้างอยู่ที่วันที่ 16 วันหวยออกพอดี แต่สายตาผมเหลือบไปเห็นตัวเลขสีแดงๆเล็กๆที่มุมปฏิทิน มันคือเลขชุดหนึ่งที่ทำให้ใจผมเต้นรัว เลขที่ผมเห็นคือ 905 ผมจำเลขนี้แม่นเลยครับ วันรุ่งขึ้นผมรีบไปที่ตลาด เดินหาแผงลอตเตอรี่ เชื่อไหมครับว่าเดินหาเป็น10แผง ไม่มีเลขท้าย 905 เลยสักใบ แม่ค้าบอกว่า เลขดังจ้า หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว ผมคอตกกำลังจะเดินกลับบ้าน แต่สายตาเหลือบไปเห็นคุณยายแก่ๆนั่งขายลอตเตอรี่อยู่มุมตึก แผงแกเหลือน้อยมาก ผมเดินเข้าไปถามแบบไม่คาดหวัง ยายครับ มี 905 ไหม ยายยิ้มฟันหลอ หยิบใบคู่ใบสุดท้ายออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เหลือชุดสุดท้ายพอดีเลยไอ้หนุ่ม เอาไหม วินาทีนั้นมือผมสั่น ผมควักเงินก้อนสุดท้ายที่มีจ่ายให้ยายไป โดยมีภาพหน้าเจ้าบุญรอดลอยขึ้นมาในหัว วันที่ 16 มาถึง วันที่คนไทยทั้งประเทศมีความหวัง บรรยากาศในออฟฟิศดูคึกคัก แต่สำหรับผมมันคือความเงียบที่กดดัน ผมนั่งทำงานไม่รู้เรื่อง ใจจดจ่ออยู่แต่กับเวลาบ่าย 3 โมงเย็น ผมรีบกลับบ้านไปนั่งฟังผลกับแฟน โดยมีเจ้าบุญรอดนอนหนุนตัก รางวัลที่1 ถึง 5ผ่านไป เลขท้าย2ตัว3ตัวผ่านไป ไม่ตรงสักอัน ใจผมหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม คงหมดหวังแล้วสินะ เงินก้อนสุดท้ายด้วย ผมลูบหัวเจ้าบุญรอดเบาๆ เป็นเชิงปลอบใจตัวเอง จนกระทั่งถึงเวลาประกาศรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เลขที่ออก เสียงประกาศลากยาว ผมหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาดูแบบผ่านๆ หู ฟังเสียงประกาศ เลขที่ออก 482 ใจผมเต้นแรง ตัวเลขสามตัวหน้าตรงเป๊ะ มือผมเย็นเฉียบ เหงื่อแตกพลั่ก 905 482 905 ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอยู่ประมาณ 3 วินาที สมองผมประมวลผลไม่ทัน ผมก้มมองลอตเตอรี่ในมือ สลับกับมองหน้าแฟน แฟนผมตากว้าง ปากสั่น แล้วเราสองคนก็กรีดร้องออกมาพร้อมกันสุดเสียง พี่ เราถูกรางวัลที่ 1 เราถูกหวย เรากระโดดกอดกันร้องไห้โฮเหมือนคนบ้า ความอัดอั้นตันใจ ความเครียด ความกลัวหนี้สิน ทุกอย่างมันระเบิดออกมาเป็นน้ำตา ท่ามกลางความโกลาหลนั้น เจ้าบุญรอดยังคงนั่งทำหน้ามึนงง เลียขนตัวเองอย่างสบายใจเฉิบ มันคงสงสัยว่ามนุษย์สองคนนี้เป็นอะไรกัน ผมรีบผละจากแฟน แล้วโผเข้าไปกอดเจ้าบุญรอด ขอบใจนะลูก ขอบใจนะบุญรอด หนูพาโชคมาให้พ่อจริงๆ ผมก้มลงหอมหัวเหม็นๆ ของมันฟอดใหญ่ มันคือผู้นำสารจากสวรรค์มาโปรดเราจริงๆ หลังจากไปขึ้นเงินรางวัล ชีวิตผมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ หนี้สินทั้งหมดถูกเคลียร์จนเกลี้ยง ผมไถ่บ้านคืน ซ่อมแซมบ้านใหม่ และแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญใหญ่ที่วัดเดิมที่ผมไปเจอเจ้าบุญรอด เราไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายครับ เราเก็บออมและลงทุนเพื่ออนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือ อาหารการกินของเจ้าบุญรอด จากข้าวคลุกปลาทู ตอนนี้เลื่อนขั้นเป็นอาหารพรีเมียม ขนมแมวเลียไม่อั้น มีคอนโดแมวหลังใหญ่ แต่มันก็ยังชอบนอนเบียดผมบนโซฟาเก่าๆ เหมือนเดิม เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ หลายคนอาจจะอิจฉาที่ผมถูกรางวัลที่ 1 แต่สำหรับผมแล้ว เงินรางวัลเป็นเพียงผลพลอยได้ รางวัลที่แท้จริงที่ผมได้รับ คือเจ้าบุญรอดครับ การที่ผมตัดสินใจก้มลงอุ้มมันในวันนั้น คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะมันให้เลขเด็ด แต่เพราะมันสอนให้ผมรู้จักการให้ในวันที่เราไม่พร้อม และผลแห่งการให้นั้น มันตอบแทนกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง ถ้าคุณเจอน้องหมาน้องแมวที่ลำบาก ลองเปิดใจให้โอกาสพวกเขาดูนะครับ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พกมาแค่ความน่ารัก แต่อาจจะพกโชคชะตาใหม่มามอบให้คุณ เหมือนที่บุญรอดมอบให้ผมก็ได้ สำหรับซีรีส์นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ